สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ D five Tutorial นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูวิธีการสร้าง Material ให้สวยสมจริงแบบในภาพตัวอย่างนี้เลยครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกัน เราจะมาเริ่มกันที่โมเดลบ้านตัวอย่างของเรากันก่อนนะครับ จุดเด่นของบ้านหลังนี้เนี่ยคือจะมีหน้าต่างที่มีบานกระจกสูงใหญ่ ตั้งแต่พื้นจรดฝ้าแล้วก็มีถึง สาม ด้านด้วยกันเลย และเพื่อให้งานของเราดูเนียนเหมือนมีบรรยากาศภายนอกจริงๆนะครับ เราจะใช้เทคนิคการสร้างโดมพื้นหลังหรือ Background Sphere เข้ามาช่วยครับ เริ่มแรกนะครับให้เราไปหยิบโดมทรงกลม หรือที่ชื่อว่า Sphere จากคลังโมเดล D five Asset Library ขึ้นมาใช้ก่อนครับ เราจะใส่ภาพวิวที่เราเตรียมเอาไว้นะครับลงไปในช่อง Base Color Map ของเจ้าทรงกลมนี้ได้เลย กดติ๊กถูกเพื่อเปิด Option Emissive ให้มันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมติ๊กเลือก Option Invisible in Ray Tracing นะครับ เพื่อที่ว่าเจ้าแสง Emissive เนี่ยจะได้ไม่ไปกวนแสง เอช ดี อาร์ ไอ หลักของเราที่เราตั้งเอาไว้ครับ ถัดมาให้เราตั้งค่าสี Base Color Map ของเจ้า sphere นี้เนี่ยให้กลายเป็นสีดำสนิทไปเลยครับ ขยายขนาดของ sphere นี้ขึ้นมานะครับให้ใหญ่โตพอที่จะคลุมโมเดลบ้านของเราได้ทั้งหลังเลย ทีนี้เราก็จะสามารถปรับแต่งวิวให้อยู่ในมุมมองที่เราต้องการได้โดยการปรับ ยู วี ของ Material ตัวนี้โดยตรงเลยครับ เราจะค่อยๆหมุนๆเลื่อนๆเจ้า Material นี้นะครับ จนกว่าเราจะได้มุมมองจากภายในอาคารออกไปนอกอาคารแล้วก็สวยเป๊ะแบบที่เราต้องการได้เลย ขั้นตอนต่อมาเรามาทำหยดน้ำฝนที่เกาะอยู่ที่กระจกหน้าต่างของเราให้สวยสมจริงกันนะครับ เริ่มจากการเปลี่ยน Material Template ของกระจกของเราเนี่ยจาก Transparent ให้กลายเป็นแบบ Custom ก่อนครับ การปรับแบบนี้นะครับจะช่วยให้เรามองเห็นลายของน้ำฝนที่เราเอามาใส่ได้ง่ายมากขึ้นครับ เราจะใช้รูป opacity map ที่เป็นลายหยดน้ำฝนนะครับใส่ลงไปในช่อง base color map ก่อน จากนั้นเราจะปรับมาในช่อง ยู วี mapping ครับเพื่อที่ว่าเราจะได้ตำแหน่งขนาด แล้วก็ทิศทางการเรียงตัวของหยดน้ำฝนให้ดูเป็นธรรมชาติที่สุดตามที่เราต้องการ พอเราได้ลายหยดน้ำฝนที่ถูกใจแล้วนะครับให้เรากด copy map ที่เราเพิ่งปรับ ยู วี เสร็จไปเมื่อตะกี้เก็บไว้ก่อนครับ จากนั้นเราก็จะลบมันออกจากช่อง base color ไปได้เลย ถัดมาให้เราเปลี่ยน template ของ Material เนี่ยกลับไปเป็นแบบ Transparent เหมือนเดิมครับ แล้วก็ให้เราเอา map ที่เรา Copy เอาไว้เมื่อกี้เนี่ย paste ลงไปในช่อง normal เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เทคนิคง่ายๆแบบนี้เนี่ยจะช่วยให้เราได้ลายของหยดน้ำฝนที่เกาะอยู่ที่หน้าต่างที่ดูสมจริงแบบนี้ขึ้นมาแล้วครับ คราวนี้เราจะมาจัดการกับ Material ประเภทอื่นๆ ที่เราใช้บ่อยๆในอาคารกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มกันจากสีทาผนังกันก่อนครับ ในกรณีนี้เนี่ยเราจะลองปรับลดค่าสีหรือ color value ของ Material นี้ลงมานะครับ ให้โทนสีมันดูsoft ลง นุ่มนวลขึ้น เข้ากับบรรยากาศที่มีแสงสลัวๆแบบที่เราวางแผนเอาไว้สำหรับพวก Material ประเภทผ้านะครับ ถ้าอยากจะให้ลายผ้าเนี่ยมันดูมี texture ที่มันชัดเจนมากขึ้น มีความนูน ความฟู แล้วก็ดูสมจริงมากขึ้นนะครับ ให้เราเลือก template ประเภทผ้าขึ้นมาใช้เลยครับ จากนั้นลองเพิ่มค่า normal ดูครับ เท่านี้เนี่ยก็จะทำให้ผ้ามันดูมีมิติ แล้วก็ดูมีความลึกเสมือนขึ้นมาแล้วครับ หรือถ้าใครใช้ Material ประเภทหนังนะครับ ให้ลองไปหยิบ Material นี้จาก D five Asset Library ขึ้นมาลองเล่นดูครับ เราสามารถปรับ ยู วี Scale ของมันนะครับ ให้ลวดลายของหนังเนี่ยได้สัดส่วนไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กเกินไป ก็จะทำให้วัสดุประเภทหนังเนี่ยดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นครับ ส่วนในการทำงานกับวัสดุโปร่งแสงประเภทโคมไฟแบบนี้นะครับ เราจะใช้ template ประเภทผ้าเหมือนเดิมเลย แต่ว่าเราจะไปติ๊กเปิด Option Invisible in Ray Tracing ครับ แสงเนี่ยก็จะทะลุผ่านดวงโคมออกมาได้ แล้วก็ดูสมจริงแบบในตัวอย่างนี้เลยครับ หรือถ้าหากดวงโคมเนี่ยเป็นวัสดุประเภทหินอ่อนโปร่งแสง วันนี้เรามีtrick มาฝากก็คือ แทนที่เราจะเอาแค่ texture ของหิน มาแปะแล้วก็เปิด Emissive ให้มันสว่างเฉยๆนะครับ ให้เราเอา map ของหินตัวนี้เนี่ยไปปรับแต่งในโปรแกรมแต่งรูปก่อน โดยที่เราจะลดความสดของสีมันลงนะครับ จนเกือบเป็นสีขาวดำ จากนั้นให้ไปเพิ่ม contrast ของภาพให้จัดๆนะครับ เพื่อที่เราจะแยกพื้นที่สีขาวและสีดำออกจากกัน ในการนำไปใช้งานในโปรแกรม D ไฟว์ นะครับ ส่วนที่เป็นสีดำเนี่ยจะเป็นส่วนที่ทึบแสง และส่วนที่เป็นสีขาวเนี่ยจะเป็นส่วนที่แสงลอดออกมาได้ครับ จากนั้นเราค่อยเอา map ที่เราปรับแล้วเนี่ยไปใส่ในช่อง Emissive ครับ เท่านี้เราก็จะได้วัสดุประเภทโคมหินอ่อน ที่มี layer ของความโปร่งแสงสวยๆแบบนี้ มีแสงลอดออกมาดูเป็นธรรมชาติสุดๆ ได้ง่ายๆล่ะครับ หลังจากนั้นพอเราจัดการ material ต่างๆ เสร็จแล้วเนี่ย ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ ก็คือการตั้งค่าสัดส่วนของภาพ ในกรณีนี้เราจะตั้งเป็น สิบหกต่อเก้า นะครับ แล้วก็กด Render ได้เลย ภาพสวยๆของเราก็จะออกมาแล้วครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ขอบคุณที่รับชม tutorial ของเราครั้งนี้นะครับ